สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์สิมาตำส้มตำสู่พี่น้องกินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ตำแล้วสิลองตำเส้นของอันหลวงพระบางลองเบิ่งจ้ะ เส้นหลวงพระบางเนาะ ตำแซ่บๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง เคยเห็นแต่เขาเจ้าตำในคลิป มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เลยสิลองโชว์ฝีมือนี่พี่น้อง ปานไปเคิ่งหน่วยเลย ปานกันกับเส้นอันราดหน้า <laughs> นี่ก็เส้นขนมจีนพี่น้อง ต้มเรียบร้อย สิไปจับเส้นบัดนี้พี่น้อง สิไปจับใส่จาน เปิดน้ำเย็นใส่เนาะ ตำ นี่นะพี่น้อง ล้าง สาวกาฬสินธุ์ก็เปิดน้ำเย็นใส่ แล้วก็สิจับเป็นเส้นใส่จานเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งนำ เอ้ย ไปเบิ่งว่าซั่น พาพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ขนมจีนแซ่บๆ ขนมจีนแห้งพี่น้อง ขนมจีนแห้งเอามาต้ม ต้มแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะ เนี่ย เปิดน้ำเย็นใส่ ล้าง ล้าง ล้างจักสองสามน้ำพู้นล่ะ ให้มันเย็นๆ ให้มันสะอาด เทออกเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ล้างประมาณสองน้ำ สามน้ำ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดิกปานใดก็กินว่าแต่หิว เพราะว่าขนมจีนมันก็ต้มได้รส มันก็คือมาม่าแห้งนี่ล่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นแพ็คมาขายเนาะ ทางเมืองนอก อยากกินยามใดก็ลุกขึ้นมาต้มกิน ได้บักหุ่งมาซั้นเด้ แวะร้านขายของซั้นเด้ ได้บักหุ่งมาก็เลยอันนี้ นี่ล่ะพี่น้อง เส้นขนมจีน จับแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ สาวกาฬสินธุ์จับบ่งามดอกพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้วยแตกจักหน่อยแหน่ <laughs> สิถิ่มก็บ่ทันได้ถิ่ม ก็เลยเอาไว้ใส่ <laughs> ของมันมีเป็นชุดน่ะนะ มันเป็นชุดสีเดียวกัน สีแดงๆนะ ใบน้อยใบใหญ่ ล้างจนแตกจนบิ่น สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้เอาถิ่ม พ่อใหญ่ก็บ่ได้เอาถิ่ม ก็เลยเอามาใส่กินอยู่พอปานนั้น ผู้ลางคนเพิ่นสิว่า โอ๊ย มันทุกข์มายากแท้น้อ ถ้วยซะมาฮ้างแท้ เพิ่นสิว่า บ่ได้นั่นดอกพี่น้อง ว่าจะเอาถิ่มอยู่ มันก็บ่อึดถ้วยดอก แต่ว่า <laughs> มันบ่ได้เอาถิ่ม ก็เลยจับมาใส่ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อดสาเบิ่งเอา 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 อดสามากินแซ่บนำกันเนาะ ซ่างหัวมันเถาะ เฮาบ่ได้กินถ้วยดอก เฮากินขนมจีนพู้นดอกเนาะ แม่นบ่ <laughs> อันนี้ก็เส้นบักหุ่งพี่น้อง ฝานไว้เรียบร้อยแล้ว พริก 4 เม็ดพี่น้อง ตำพริก 4 เม็ดเนาะ 4 เม็ด บ่ซั้นบักพริกบ่แหลก ไคแน่บัดนี้ หน่วยบักพริกแหลกแล้วบัดนี้ แม่นอีหลีพี่น้อง เอาผงชูรสใส่แล้วตำ น้ำปลาร้า ช้อนตวง ตำหลวงพระบางว่าซั่นว่า ใส่ช้อนครึ่ง ตำหลวงพระบาง น้ำปลาเนาะ น้ำปลา น้ำปลา บ่ใส่หลายเดี๋ยวเปรี้ยว เอ้ย เดี๋ยวเค็ม อันนี้ เค็ม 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 บักนาวพี่น้อง นาวใหญ่ ลูกมะนาวลูกใหญ่ เอามะเขือเทศใส่ก่อน เขือเทศ ตำเส้นหลวงพระบางพี่น้อง ตำลองเบิ่ง บ่เคยกิน เห็นแต่เขาเจ้าว่ามันแซ่บว่าซั่น ลองเบิ่งกันเด้อ ใส่มะเขือเทศหน่วยหนึ่งได้แหละ ตำยั่วๆ ใส่กัน เห็นเพื่อนสาวเพิ่นว่า อันบักเขือเทศแก้อีหยังเนาะ บักเขือเทศดี เพื่อนสาวบอก แต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยกินเด้ ทำให้อันบักเขือเทศมันแตกก่อน เส้นหลวงพระบางเด้นี่ เหี่ยลงไป <laughs> ครกน้อยพี่น้อง ครกน้อย ตำเส้นหลวงพระบาง แต่ครกน้อยน้อย ไม่เป็นไร บ่ทันได้ใส่น้ำตาลจักหน่อยอยู่ ตำบักหุ่งมันต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยนะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ เปิดมาแล้วตำกล้องแม่ เอาจะค่อยไปตัดออกเอา เนาะ ให้พี่น้องเห็นกัน โคกหน่อยพี่น้องโคกหน่อย อันนี้ก็ตำมองตำกระแคบ สาวกสินบ่ได้เตรียมท่า ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอกเนาะตำแล้วก็ต้องเฮ็ดซั่นดอก <coughs> ตำหลวงพระบาง เส้นหลวงพระบางเนาะ ตำกาฬสินธุ์นี่แหละแต่ว่าเส้นหลวงพระบาง แซ่บบ่มื้อเจ้าว่าถ้าเบิ่งเด้อ ตำให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยก่อนยั่วสิโดนๆจักหน่อยก่อนพี่น้อง ให้มันเข้าเครื่อง ซีมันก็เด้อเส้นใหญ่เส้นยาวเส้นหลวงพระบาง แซ่บพี่น้อง พอดีเลยออกเปรี้ยว น้ำปลาร้าจักหน่อย ให้มันนัว แซ่บพอดีเลย ตำหลวงพระบางพี่น้องตำเที่ยแรก แซ่บอยู่ เฮ็ดกินเที่ยแรกลองดูตำหลวงพระบางว่าซั่นว่าสาวกาฬสินธุ์ก็ได้ เส้นมันไง ตำหลวงพระบางส้มตำหลวงพระบางเพิ่นว่าเนาะ นี่ขนมจีน เดี๋ยวลงใส่น้ำกันนี่ล่ะ ใส่น้ำหลวงพระบางนี่ล่ะ บ่เอาใส่หลายดอกเอาใส่จักครึ่ง มีบักทั่วแต่ว่าบ่ตำดอกบักทั่ว มาเด้อบาดนี่แล้วส้มตำ มีบักเขือ มีผักมีบักทั่วมีชะอม ประมาณนี้เนาะบ่เฮ็ดหลายเพราะว่ากินผู้เดียวย่านแสบท้อง เฮ็ดแล้วๆตำแล้วๆก็มาแซ่บนำกันบัดมาเด้อ ตำหลวงพระบาง แซ่บ ยำกรุบกรุบกรุบ มีหอดชะอมมีหอดอ่ะ ผักสลัด แซ่บได้ละพี่น้องตำเส้นแบบนี้ก็ได้ บ่เคยตำเทื่อแรก ตำส้มตำหลวงพระบาง เมื่อได้กินนำกัน มีซุแนวคลิปละช่องสาวกาฬสินธุ์ ภาพวิวแน่กินแน่ เป็นคลิปร่วมเนาะ เป็นคลิปอันเป็นช่องแกงอัน เขาเอิ้นแกงหยังฮะ แกงจับฉ่าย <laughs> เป็นช่องจับฉ่ายพี่น้องมีซุแนว ทั้งคลิปกินทั้งคลิปเที่ยวร่วมกัน อยู่ในช่องเดียวกัน แซ่บอยู่ด้วยล่ะตำบักหุ่งเส้นหลวงพระบางกินเที่ยแรก แซ่บอยู่ บักถั่วหวานๆพี่น้องก็จะเก็บมาใหม่ๆ ที่ว่า โซนทางเบลเยียมเขาเจ้าปลูก เขาเจ้ามีโรงเรือน ไปอมก็คือกันเนี่ย เขาเจ้ามีโรงเรือนทางอิตาลี ทางเบลเยียมบ่แม่นอิตาลี เจ้าก็ส่งเข้ามาขายทาง swiss ยำกรุบๆดีๆพี่น้อง เส้นหลวงพระบางไหมแซ่บอยู่ ผักสลัด กินเทื่อแรกแซ่บอยู่พี่น้องได้ยำกรุบๆแต่ว่าคันผู้ใดแขวบ่ดีนี่ บ่ปานใดวะ คันผู้ใดแขวบ่แข็งแรงนี่ ว่าเส้นมันใหญ่มันแข็ง แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์แซ่บอยู่นี่ ตำหลวงพระบาง คือยำกึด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  ลองเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยกินลองตำแซ่บ บ่ต้องเฮ็ดเส้นน้อยๆเฮ็ดเส้นบางใหญ่หลวงพระบาง ถั่วก็แซ่บหวานมาใหม่ๆ เส้นตำบักหุ่ง <laughs> ปานเป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นนั้น เส้นราดหน้า <coughs> ก็แซ่บกับตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง แต่ว่าเหม็น ครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันส้มตำกับชะอม แซ่บเด้อ มันสิเข้ากันเส้นหลวงพระบาง ซื้อมาเป็นกอซะแล้ว จั่งบ่เน่าง่าย คันซื้อแบบเขาเรียบร้อยแล้วมันเน่า กินบ่ทันเน่า ว่าสิกินข้าวได้ไปกินข้าวหรอก กินอันนี้ล่ะ <laughs> บ่ตำหลายพี่น้องกินผู้เดียว กินโซ่อยู่แต่ว่าก็บ่เฮ็ดอันใหญ่นะ เฮ็ดส่ำเจ้าของกินนี่ล่ะ บ่หยิบพร้อมกันพี่น้องมันคำใหญ่ มื้อนี้ก็กินไปเที่ยนึงแหละส้มตำอยู่ร้านนวดแต่ว่าคืออยากอีกก็เลยกิน ซื้อบักหุ่งมาซื้อข้าวเหนียวมาก็เลย อันนี้แค่อมนั่น <laughs> กินละเม็นบัดนี้แปรงฟันมัน แซ่บอยู่พี่น้องกินเท่าแล้ว สาวกาฬสินธุ์ไปหยิบใส่พร้อมกันเพราะว่ามันหยำบ่ละเอียดต้องคนละอย่าง จั่งค่อยหยิบเส้นตำบักหุ่งใส่ทีหลัง กินสไตล์นี้ สะใจพี่น้องเส้นหลวงพระบางได้ยำกึดๆคัก <laughs> คือว่าสิตำไทยหรือว่าตำไทยกินกลับเอาซะจบ มันเรื่องว่านอยู่เนี่ย ตำบ่เผ็ดปานใดใส่บักพริก4เม็ด บักเขือบ่ผ่าได้สิกัดเอา บ่อ่อนบ่แก่ปานกลาง บักเขือก็อยู่มาจากเบลเยียมบ่ได้มาจากไทยมาจากเบลเยียม เขือกบเขือไล่ เดี๋ยวนี้พืชผักอาหารไทยผักไทยเดี๋ยวนี้อยู่ ไม่ได้ไกลเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้พวกพ่อค้าแม่ค้าเจ้าเอามาแถว เพื่อนบ้านละเอามาจากเบลเยียมมันหลาย ก็จะปลูกส่งขายเพื่อยุโรป มีซุแนวผัก จากเบลเยียม บ่อ่อนกลางอ่อนกลางแก่ นี่ละอาหารแลงมื้อนี้ <laughs> บ่กินหยังเรากินส้มตำนี่ละอาหารแลง เที่ยวแรกพี่น้องเห็นเขาเจ้าตำอยู่ในคลิป หลวงพระบางหลวงพระบางเพิ่นว่า ก็เลยลอง แซ่บอยู่ มันได้หยำสำหรับผู้มักหยำเนาะผู้มักหยำแต่ว่าคันผู้ใจแขวบ่ดีก็ <laughs> จักหน่อย บ่ได้เอากระดาษเช็ดมือมา เกลือ แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ได้ทำท่ากินแซ่บได้แซ่บอยู่ คันกินบ่แซ่บสิบ่กินมันดอก เพราะว่าอันนี้แซ่บ ก็ค่ะ <laughs> เฮียเฮีย ช่องสาวกาฬสินธุ์เป็นช่องที่ว่าจับฉ่าย อันแกงจับฉ่ายมีสู่คลิปสู่แบบสู่แนวเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกินช่องเฮ็ดคลิปร่วมกันเลยกับพี่น้องก็เลือกเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาในช่องสาวกาฬสินธุ์ก็ได้ มัดผมมานี่มานะนี่ เคยได้เรียนบ่หนังสือมานีมานะชูใจ มานี่มันจะมัดผมสิมานีมานะ กินง่ายดีแซ่บพี่น้องเอ้ย ฝานก็ง่าย <laughs> เส้นหลวงพระบางสับฝานก็ง่ายตำก็แซ่บ สลัดหน่อย แต่ว่ากินผักหลายๆ <laughs> มันดี แซ่บอม ยอดอ่อนๆก็สิม่วนใช่บ่เนี่ย <laughs> แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ขนาดมื้อเว้นข้อยกินไปเที่ยนึงเลย เขาตำสู่กินอยู่ร้านว่า แซ่บถั่วหวาน ตำบักหุ่งบ่ทันกินมะเขือเทศเรียกรอบมึงอะ ลางเทื่อใส่บ่ค่อยมักกินนะสิลองกินมัน ปกติสิบ่ชอบมะเขือเทศ เขาจะว่ามันเป็นยาก็เลยสิลองกิน มะเขือเทศ บ่กินก็ต้องฝึกเนาะพี่น้องเนาะ บักนาวไงสมดีเดี๋ยว โอ้ย กินให้เบิดเลยผักขา เบิดอีหลีพี่น้อง ขนมจีนกินเบิดอีหลี ต้มบ่หลายต้มพอดีพอดี ถั่วหวาน มื้อนี้เป็นแจ่วพี่น้องมื้อนี้เป็นแจ่ว ไปเฮ็ดงานกลับมาก็เลย แวะ ซื้อแนวกินซื้อบักหุ่งซื้อบักถั่วซื้ออันนี้ ซื้อบักเขือ ซื้อชะอม แม่แน่ก็สิเฮ็ดกินแล้วก็เลยเฮ็ดคลิปไปนำจ้ะ บ่ต้องเปล่าประโยชน์เนาะกินไปนำใส่คลิปไปนำ <laughs> มาเด้อมากินนำกันแซ่บๆ <laughs> เบิดจานเกลี้ยงคือลิ้น แซ่บอยู่ แสดงว่าแซ่บใส่ได้ สาวกาฬสินธุ์อยู่นี่จั่งซี้ล่ะพี่น้องกินจั่งซี้ล่ะกินอาหารง่ายๆลางเที่ยก็กินป่นปลาทูน่า กับข้าวเจ้าจั่งซี้ลางเที่ยกับข้าวเหนียวก็แล้วแต่ สะดวกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วแต่ช่วงว่าเรามีหยังสิเฮ็ดกินง่ายๆบ่ได้ยากนำการอยู่การกิน ก็เลยบ่ค่อยมีแกงมีหยังที่ว่าเป็นเมนูเฮ็ด เนี่ยป่นแจ่วตำบักหุ่งขนมจีนตำบักหุ่งประมาณนี้ล่ะ อาหารไทยก็บ่ค่อยเฮ็ด อย่างหลายก็แกง ขนมจีนน้ำยาป่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนเดียวแหมลางเที่ยเราเฮ็ดหลายๆกินบ่เบิดบัดขี้คร้านมาตักใส่ถุงแช่ตู้เย็นจั่งซี้ ก็เลยเฮ็ดแต่เทื่อละพอกินเบิดจั่งซี้ สิบ่เฮ็ดหลายๆ เพราะว่าแฟนเพิ่นก็บ่กินนำ พ่อใหญ่เลากินบ่เป็นอาหารไทยกินเป็นอยู่อาหารไทยแต่ว่า กินแต่แนวง่ายๆนะ เป็นข้าวผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวประมาณ แต่ว่าคันคือจั่งสาวกาฬสินธุ์กินจั่งซี้เพิ่นกินนำบ่เป็น บ่แซ่บ เพิ่นบ่เคยลองเลยแหละ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ห้าม เพิ่นบ่ห้ามกินได้เบิด สิแม่นชะอมสิเหม็นสิหยัง ก็บ่ห้าม กินได้เบิด เป็นหยังจั่งบ่ห้ามติห้ามบ่ได้ <laughs> บ่ห้ามห้ามบ่ได้ <laughs> ก็เลยปล่อย คันบ่ให้เฮาเอามาเฮ็ดกินนี่สิไปเฮ็ดกินไสเนาะพี่น้องเฮาพักอยู่นี่แหมเรือนเฮาอยู่นี่แหม สิไปเฮ็ดกินเรือนผู้อื่นมันสิให้เฮ็ดนี่แม่นบ่ ก็ต้องให้กินตั่วเนาะ ก็ต้อง ปล่อยตั่วเนาะสิมาปล่อยให้เฮาอดอยากได้จั่งใดแม่นบ่ แต่คิดฮอดบ้านก็พอแรงแล้วสิมานั่งคิดฮอดอาหารอีก จะกินก็บ่ได้กินก็นั่งไห้ซั่นตั่ว ต้องปล่อยให้เฮ็ดให้กินตั่วลางเทื่อต้มปลาแดกเหม็นก็ช่างอดเอา โอ้พี่น้องสรุปแล้วตำหลวงพระบางข้อยแซ่บอีหลีพี่น้องกินเบิดเกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับเลย มากินข้าวอมกับตำบักหุ่งแซ่บ ถั่วก็แซ่บ มะเขือเอาไว้กินมาจ้ะ เอาไปต้มซุป ซุปมะเขือ กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ง่ายๆสบายๆสไตล์สาวกาฬสินธุ์ บ่ยากนำอยู่นำกินเฮ็ดกินง่ายๆ ลางมื้อก็กินต้มมาม่า กินเบิดอีหลีเด้อนี่ บักหุ่งเกือบครึ่งหน่วย เลียมือเลียตีนนะ กินผักวิตามินลงไปนำก้นกัน กับน้ำตำบักหุ่ง เบิดล่ะ ซดเด้บัดนี้ ซด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ล่ะ อย่าลืม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็คลิปกินตำบักหุ่ง ช่องสาวกาฬสินธุ์ก็เป็นช่องแกงโฮะแกงจับฉ่ายเนาะมีซุแนว มีซุแนวคลิปนั่นนะ พี่น้องเข้ามาก็ให้กำลังแรงใจสาวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย